สวัสดีนะคะ วันนี้คณะกรรมการ ชุมชนบ้านโพนแพง ที่รับผิดชอบโครงการมหัศจรรย์นิเวศ 3D นะคะ ได้นำเด็กแล้วก็ ผู้ปกครองผู้นำชุมชนคณะกรรมการลงมาจัดกิจกรรมที่ลานเล่นชุมชนบ้านโพนแพงหมู่ 7นะคะ ซึ่งนำโดยทางท่านผู้ใหญ่
หงสาครับ
หงสามนาถนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมที่ให้เด็กได้ร่วมสนุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพระบายสี แล้วก็การปั้นแป้งปั้นมหาสนุกนะคะ แล้วก็ ฟังดนตรีพื้นบ้านนะคะ ซึ่งมีปราชญ์ชาวบ้าน ได้มาสอนเด็กๆ แล้วก็มาเล่นพิณให้เด็กฟังนะคะณลานเล่นที่นี่นะคะแล้ววันนี้เราก็จะให้ทาง ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะท่านผู้ใหญ่หงสามนาถได้พูดความรู้สึกที่เห็น ตรงพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนที่เป็นพื้นที่ว่างแล้วเกิดเป็นลานเล่นเป็นที่ชุม เป็นที่เด็กๆได้มาเล่นได้มาออกกำลังกายนะคะลดการเล่นโทรศัพท์ว่ารู้สึกยังไง
ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการ สื่อสร้างสรรค์นะครับมหัศจรรย์ 3D นะครับ ที่สนับสนุน งบประมาณมาให้ชุมชนของผมนะครับ ความรู้สึกนะครับ ก็เป็นการดีนะครับ เห็นเด็กๆลูกหลานเยาวชน ได้มาเล่นร่วมกันนะครับ มีหลายหลายอย่างนะการเล่นหลายอย่าง อีกทั้งดนตรีไทยนะครับ ผมก็ได้หาพิณหา แคนมาให้ลูกหลานนะครับ แล้วก็ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาเล่นร่วมกันนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆนะครับโครงการนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ หวังว่านะครับ อนาคต คงจะได้รับความสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อจะได้ต่อยอด ในทางที่ดีนะครับ เพื่อลูกหลานในเยาวชนของผมนะครับ ครับ ผมก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็ผลตอบรับที่ตอบรับจากชุมชนนี่ก็ถือว่าดีใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ถือว่าผลตอบรับดีมากครับ อันนี้แค่จุดแรกนะครับ ยังมีอีกจุดหนึ่งครับ ที่ ลานเด็กเล่นนะครับ
เดี๋ยวเราก็คงจะได้ไปเปิดกิจกรรม
ครับผม
การละเล่นแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆก็สนุกทั้งวันเลยนะคะตื่นเต้นแล้วก็มารอตั้งแต่เช้านะคะ เรามีกิจกรรมที่จะให้เด็กได้ทำและทุกวันทุกวันเด็กที่มาเล่นที่นี่ก็ประมาณ ถึง 20 คนได้ไหมผู้ใหญ่หรือว่ามากกว่านั้น
เสาร์อาทิตย์ถึงครับเสาร์อาทิตย์ถึงครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าวันธรรมดาลูกหลานอาจจะ ไม่ค่อยพร้อม ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย เวลาเยอะถึงครับ เกินอีกบางครั้งเกิน
แล้วพฤติกรรมการลด หรือว่าเลิกเล่นโทรศัพท์นี้เป็นยังไงคะลดลงบ้างไหมหรือว่ายังมีเล่นอยู่ เหมือนเดิม
ตามที่ ไปประเมินดูนะครับ ก็ยังมีครับแต่ว่า ก็ลดน้อยลงนะครับ หลังจากเลิกเรียนเด็กๆจะส่วนมากจะมารวมตัวกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตอนเย็น ป่าชาวบ้านก็จะเล่นพิณให้เด็ก ดูแล้วก็ เด็กบางคนก็สนใจนะครับถ้าว่าสนใจเราก็จะ
ต่อยอด
อนาคต ต่อยอดฝึกหัดให้นะครับหาครูที่ สามารถสอนได้นะครับสอนพิณสอนแคนได้นะครับก็ จะมีให้มาสอนต่อไปครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะที่เด็กๆมาเล่นแล้วก็มีดนตรีฟังด้วยรื่นรมด้วยนะคะแล้วก็สร้างความสนุกสนานนะคะผู้ปกครองก็ เสียงตอบรับดีนะคะจากที่คุณครูได้ลงชุมชนถามหลายๆครอบครัวก็ มีความรู้สึก ที่ดีแล้วก็ตอบรับในโครงการนี้นะคะ